ManUnited พอใจให้ RubenAmorim เวลา สาม ปีเพื่อพิสูจน์ตัวเอง RubenAmorim ตกเป็นเป้าของการจับตามองอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เจ้าของสโมสรส่วนน้อย ต้องการให้เวลาเขาถึง สาม ปีเพื่อพิสูจน์ตัวเอง อโมริมเป็นหนึ่งในชื่อที่ถูกคาดการณ์ว่าจะเข้ามาคุมลิเวอร์พูลแทนที่เจอร์เกนคล็อปแต่สุดท้ายข่าวก็ไม่ได้คืบหน้าไปกว่านั้น เนื่องจาก ArneSlot พิสูจน์แล้วว่าเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องด้วยการคว้าแชมป์ลีกได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรก สำหรับอโมริม เขาพาทีมยูไนเต็ดแพ้ไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดจาก ห้าสิบ เกมที่คุมทีม และนำพาสโมสรจบอันดับในลีกสูงสุดได้แย่ที่สุด นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ซึ่งมีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลถึง สี่สิบสอง แต้ม ด้วยเหตุนี้ตำแหน่งของเขาจึงถูกตั้งคำถามจากสื่อต่างๆ แต่ SirJimRatcliffe ผู้ถือหุ้นส่วนน้อยของสโมสร พร้อมที่จะให้เวลาผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสรายนี้ถึง สาม ปี เพื่อพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งอาจทำให้แฟนๆ บางส่วนดีใจ รูเบนจำเป็นต้องแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมภายใน สาม ปี นั่นคือจุดที่ผมจะให้เวลาเขา สาม ปี เขากล่าวกับ PODCAST The Business ของ The Times หลังจากถูกถามว่าเขาจะอยู่คุมทีมจนจบฤดูกาลหรือไม่ ฟุตบอลไม่ใช่เรื่องที่ทำสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน ลองดูอาร์เตต้าที่อาร์เซนอลสิ เขาเคยมีช่วงเวลาที่ย่ำแย่ในช่วง สอง ปีแรก เรามีแผนระยะยาว นี่ไม่ใช่สวิตช์ไฟ คุณไม่สามารถบริหารสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยปฏิกิริยาที่รุนแรงต่อข่าวของนักข่าวที่ออกอาละวาดทุกสัปดาห์ได้ อย่างไรก็ตาม ฟุตบอลเป็นธุรกิจที่วัดกันด้วยผลลัพธ์ ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่อโมริมสามารถนำมาเป็นข้ออ้างได้ และแรดคลิฟก็ไม่ได้มีอำนาจตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าเมื่อถูกถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตระกูลเกรเซอร์บอกให้เขาไล่อโมริมออกแรดคลิฟตอบว่ามันจะไม่เกิดขึ้น แน่นอนว่ามีเหตุผลที่ดีในการให้เวลากับผู้จัดการทีม โดยเจอร์เก้นคล็อปมักถูกยกมาเป็นตัวอย่างนำ แต่ปัญหาของยูไนเต็ดมีมากกว่าแค่เรื่องผู้จัดการทีม สโมสรถูกบริหารจัดการได้ไม่ดี และผลการแข่งขันกับฟอร์มในสนาม ก็เป็นผลพวงจากปัญหาเหล่านั้นทำให้คำกล่าวของไรอันกิกในปี สองพันสิบเอ็ด ว่ายูไนเต็ดจะไม่มีทางล่มสลายเหมือนลิเวอร์พูลกลายเป็นคำทำนายที่ผิดพลาดไป ทีมของอาโมริมอยู่ในอันดับที่ สิบ ของ PremierLeague หลังจากลงไปแล้วสเจ็ดนัด ชนะ สาม และแพ้ สาม และมีคิวบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในเกมแรก หลังช่วงพักเบรกทีมชาติในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ สองครั้งล่าสุดที่พวกเขามาเยือนจบลงด้วยผลเสมอ แต่ถึงเวลาแล้วที่ลิเวอร์พูลต้องแสดงความเหนือกว่าบนสกอร์บอร์ดได้อย่างชัดเจน
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ